ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งจิ้งหรีดครับพี่น้อง นี่ มาเบิ่งจิ้งหรีด เป็นจิ้งหรีดนะครับ ที่เฮาไปไต่มานะครับพี่น้อง เฮาไปจับมานำท่งนา วิธีการก็คือเอาใบตาลไปกวาดนะครับ พอเพิ่นกระโดดออกมานะครับ เฮาก็จับเอาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พามาเบิ่งอีกถังหนึ่ง หลายคักอีหลี มีแต่จิ้งหรีดนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลพี่น้อง นำท่งไฮ่ท่งนา บ่อึดบ่อยากนะครับ อ่ะ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ